นะคะกลับมาในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะก็ยังคงเป็นช่วงที่เราจะเปิดสายโฟนอินนะคะ ในช่วงสุดท้ายต้องบอกว่าการที่จะได้ดูดวงกับอาจารย์แพทย์นิชาเนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าปกติเนี่ยอาจารย์ดูมันต้องมีจองคิวนะคะ
ต้องจองคิว ใช
แล้วก็ต้องเสียค่าครูอะไรอย่างนี้ด้วย
่ ก็จะมีค่าบูชาครูนะคะ ถ้าดูไพ่ดูลูกแก้วเนี่ยจะเสียอยู่ที่
ใช่
1,000 บาทหรือ
นั่น
1,500 บาทนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เขาเปิดสายคุณดูดวงฟรี
น้องอาจารย์ดีมากเลย
อย่าพลาดโอกาสนี้นะคะ
อย่าพลาดเลยนะคะ เพราะว่าเนี้ยคือคุณแค่หยิบโทรศัพท์มือถือเนี่ยกดโทรเข้ามาดูดวง ก็คือไม่ต้องเสียเงินถึงขั้นหลักพันอะไรอย่างนี้เลย ก็สามารถรู้ดวงของคุณได้แล้วนะคะ
ค่ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาย้ำเบอร์นะคะ 096 740 5569 นะคะ 096 740 5569 นะคะ ตอนนี้เปิดสายโฟนอินในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
จริงๆเบอร์โทรศัพท์ที่ออกมาเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะคะ มันก็สามารถสื่อได้เลยนะว่ามันจะต้องเป็นงานเกี่ยวกับอะไร อย่างเช่นเบอร์ของช่องเนี่ยนะคะ
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องของคำพูดคำจา เกี่ยวกับเรื่องของความรู้ครูบาอาจารย์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของบุญเรื่องของกุศลเนี่ยเป็นลักษณะแบบนี้คือทำเพื่อช่วยคนอื่น หรือทำเพื่อให้คนอื่นเนี่ยนะรู้สึกความสบายใจคลายกังวล
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเบอร์โทรเข้ามาเนี่ยตัวเลขเนี่ยมันก็มี
ค่ะ
บอกได้ด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยมันเจอกับสภาวะอะไร แล้วเบอร์แบบนี้มันก็เป็นเบอร์ที่เขาเรียกว่าคนโทรเข้ามาเพื่อขอความช่วยเหลือหรือมาพึ่งพิงนะคะ
ค่ะ
แล้วคนที่มีความรู้จะมารวมอยู่ตรงนี้เพราะมันนะ5 5
อ๋อ
แล้วก็ 6 แล้วก็ 9 5 คือดาวสติปัญญาคือดาวพฤหัสค่ะนะคะ
อ๋อ ค่ะ
6 นี่เป็นคู่ทรัพย์คู่โชคมารวมกันปุ๊บเนี่ยก่อให้เกิดทรัพย์เกิดโชค แล้วก็ 9 เข้ามาอีกก็จะมาช่วยเร่งในเรื่องของครูบาอาจารย์และเซนส์ลางสังหรณ์
อ๋อ
เนี่ยอาจารย์วิเคราะห์ได้
อุ๊ยจริงๆแล้วอะเราไม่รู้เลยนะคะว่าเบอร์ทางรายการของเราเนี่ย
ใช่
เป็นโชคเป็นอะไรเงี้ย
เป็นโชคแล้วก็เป็นในเรื่องของความรู้นะคะ
จริงๆ
6 กับ 9 รวมกันเป็นคู่ทรัพย์คู่บุญนะ คู่ทรัพย์คู่บุญ 4 กับ 0 เนี่ยเป็นเลขแห่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการเคลื่อนไหวคำพูดคำจานะคะ
ค่ะ
ประมาณนั้นคืออยู่ไม่ติดที่ก็คือมีการไหลเวียนหมุนเปลี่ยนไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นอาจารย์วิเคราะห์เลขชุดหลังมีเสียอยู่คู่เดียวคือเลข
ค่ะ
6 กับ 7 6 กับ
อ๋อ
7เนี่ยเป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรูก็คือถ้าจะมองว่าอาจจะมีปัญหาในแง่ของความรักให้เราต้องมาคอยแก้ไขก็ได้แต่ตั้งแต่อาจารย์มาช่องนี้นะคะส่วนใหญ่เรื่องความรักไม่ค่อยมีหรอกมีแต่เรื่องโชคลาภ
6กับ 7 ค่ะ โชคลาภค่ะเพราะว่าแฟนรายการของเราเนี่ยนะคะก็คือจะใจจดใจจ่อในช่วงต้นเดือนแล้วก็กลางเดือนมากๆเลยนะคะทุก
เน้นเสี่ยงโชค <laughs> นะคะ
เกือบทุกคนเลยจริงๆหนูก็เป็นหนึ่งในนั้น
นะคะ <laughs> มันดึงดูดพลังงานไง
เอาจริงนะเรื่องความรักอะไรเงี้ยไม่ค่อยนะคะก็คือ
ไม่ค่อย
เราจะมาเน้นๆของเรื่องโชคลาภเนี่ยเดี๋ยวพอใกล้จะกลางเดือนแล้วก็ทุกคนก็จะเอาละกลางเดือนแล้วนะจะเป็นยังไงบ้างคะจะมีโชคมีลาภไหมอย่างงี้นะ โอเคค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเราระหว่างที่รอสายนะคะคุณผู้ชมค่ะ จากที่ชมทางไลฟ์สดนะคะ ก็สามารถพิมพ์ถามเข้ามาได้นะคะ เพราะว่าณช่วงที่เราว่างขณะรับสายอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะอ่านในคอมเมนต์นะคะ ก็ไม่รู้ว่าทาง YouTube เนี่ยมีพิมพ์อะไรมาบ้างหรือเปล่า ก็สวัสดีทักทายด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยโทรศัพท์มือถือมี1เครื่อง เพราะว่าหนูก็ดูทาง Facebook อยู่นะคะ ก็ต้อนรับนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะคะ เพื่อว่ากระจายในรายการสารพันศาสตร์เราจะได้ไปกว้างไกลมากกว่านี้นะคะ
ค่ะ
ยิ่งขึ้นเนาะอ่ะโอเคค่ะอ่ะอ๋อยังเหรอคะอ๋อโอเค <laughs> ไอเราก็รีบลุ้นนะว่าเอ๊ะคุณผู้ชมนะจะมีใครโทรเข้ามาไหมคะในช่วงสุดท้ายนี้ 0967405569 นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็รอสายจากคุณผู้ชมอยู่นะคะอ่ะ ในเฟซเอาในเฟซแป๊บหนึ่งนะคะในเฟซ1 พ <laughs> ฤศจิกายน 2525 ใช่ไหมคะ
อืม
2525 การงานค่ะ
ค่ะ1พฤศจิกายน2525ชื่อคุณอะไรคะ
คุณณร <laughs> คุณนรณัฐ
นฤณัฐโอเค
นรณัฐ
1พฤศจิกา2525นะคะในด้านของการงานเป็นอย่างไรนะคะได้ลูกแก้วของเทพมาอีกแล้วนะคะเทพแห่งสงครามการต่อสู้เพราะฉะนั้นงานของคุณนฤณัฐเนี่ยนะคะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่แก้ไขปัญหาอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะเรียกได้ว่าไม่ค่อยอยู่เฉยค่ะเป็นนักแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะคะแล้วก็มักที่จะต้องแบบเหมือนกับ ออกโรงค่ะออกโรงแทนผู้หลักผู้ใหญ่ออกโรงแทนลูกน้องแทนบริวารต่างๆนานานะคะส่วนในด้านของการเงินของคุณนฤณัฐอาจจะนิ่งไปนิดนึงไม่ค่อยที่จะสะพัดสักเท่าไหร่นะคะในด้านของความรักนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดยังโสดอยู่มีแนวโน้มที่จะเจอคนที่อายุน้อยกว่านะคะเข้ามาป้วนๆเปี้ยนๆนะคะแต่ถ้าแก่กว่ามันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับคุณนฤณัฐสักเท่าไหร่นะคะในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครที่มาเด็กๆเนี่ยก็สามารถพูดคุยได้นะคะต่อ เขาเรียกว่าหยอดได้นะคะก็ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยอันนี้อาจารย์ดูให้หมดเลยนะคะ
โอเคค่ะ
ทั้งงานทั้งเงินทั้งรักนะคะ
โอเคค่ะครบทุกด้านเลยนะคะเดี๋ยวเรามารับสายนะคะจากทางโทรศัพท์ดีกว่าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีจ้า
ฮัลโหลครับ
ค่ะเดี๋ยวปิดเสียง จากด้านนอกหน่อยได้ไหมคะ
ครับ
ได้ค่ะอันนี้ชื่อคุณอะไรคะ
คุณณัฐพงศ์ครับ
คุณณัฐพงศ์คุณณัฐพงศ์อยู่จังหวัดไหนคะ
คุณณัฐพงศ์
จังหวัด นนทบุรีครับอำเภอ
ค่ะ
นนทบุรี
ไทรน้อย
อันนี้รับชมจากช่องทางไหนคะ
YouTube ครับ
อืมค่ะ
YouTube โอเคค่ะ
คุณณัฐพงศ์อยากทราบเรื่องอะไรคะ
เรื่องสิ่งลี้ลับที่มีอยู่กับตัวผมอะครับ
เรื่องอะไรสิ่งลี้ลับที่มีอยู่กับตัวคุณ
สิ่งลี้ลับ
ใช่ครับ
จะถามว่ายังไงคะ
ผมมีความรู้สึกว่าตอนกลางคืนเหมือนมีอะไรมามีอะไรกับผมอะผมอยากคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือ
อืม ค่ะขอวันเดือนปีเกิดคุณณัฐพงศ์ด้วยค่ะ
12 กันยา 2517ครับ
12 กันยา 2517 คุณณัฐพงศ์จะถามว่าอะไร สิ่งลี้ลับที่มีอยู่กับตัว
ครับ
มันเป็นในทางที่ดีหรือในทางที่ไม่ดีใช่ไหม
เออไม่ คือเวลานอนกลางคืนเหมือนมีอะไรมามีอะไรกับผมนะครับผมคิดไปเองหรือมันเป็นเรื่องจริงอะครับ
โอเคค่ะนะคะ คุณณัฐพงศ์นะ
เป็น
ตั้งจิตนะคะ
เป็น
ขอพลังครูบาอาจารย์นะคะ มองเห็นสิ่งที่คุณณัฐพงศ์กำลังถามอยู่ณขณะนี้นะคะ อุ้ย
ครับ
<laughs> อาจารย์ต้องบอกว่ามันมีนะคะ คุณไม่ได้คิดไปเองค่ะ อาจารย์มองว่ามันมีค่ะ มันมีสิ่งลี้ลับที่ติดตามคุณมานะคะ อาจจะเป็นเขาเรียกว่า แต่ดูจากไพ่นะดี2ใบเสีย1ใบ คุณยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หรือมีของดีในตัวอะไรบางอย่าง ที่ยังคุ้มครองอยู่นะคะ ก็คือเขาก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า ทำอะไรคุณได้มากไปกว่านี้นะคะ แต่คุณน่ะมีอะไรติดตามมานะคะ มีเป็นเพศหญิงเนี่ยติดตามมานะคะติด
อืม
ครับ
ว่าไง
<chuckles>
ครับเฉยๆใช่ไหม
เป็นเพศหญิงเป็นเพศหญิงเหรอคะ
เป็นพลังงานของเพศหญิงที่เขามีความรู้สึกว่าชื่นชอบคุณติดอกติดใจคุณ
อืม
แล้วก็คอยสืบส่อง คอยแบบว่าสอดส่องดูพฤติกรรมของคุณ ติดตามชีวิตคุณมาเหมือนเป็นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยเห็นไหมไพ่สปายไพ่สอดแนม
อืม
แล้วเขามองว่าคุณเป็นคนโดดเด่น
อืม
แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีครูบาอาจารย์อะไรบางอย่างที่คุ้มครอง
อืม
หรือคุณอาจจะไปสักหรืออะไรต่างๆนานาที่มันติดตัวคุณไว้อะมันก็เลยทำได้แค่ผิวๆที่ไม่สามารถที่จะเข้ามาถึงตัวคุณได้อย่างเต็มที่
อืม อืม อืม
นะคะ อาจารย์ว่าคุณไปอาบน้ำมนต์สักหน่อย หรือว่าไปทำอะไรที่มันเขาเรียกว่าเป็นการป้องกันหรือเพื่อไม่ให้เขาเนี่ยเข้ามารับพลังอ่ะไม่ปล่อยพลังหยินให้กับตัวคุณมากเกินไป
อืม
เพราะว่าถ้าเขาทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆ คุณจะเจ็บป่วยได้ในอนาคต
อืม
ถึงแม้คุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองก็เถอะนะคะ
ครับ
พยายามไปทำบุญให้เขาให้เขาพยายามหลุดออกไป อันนี้เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า ถูกอกถูกใจ วิญญาณอ่ะถูกอกถูกใจเขาอ่ะแล้วก็ตามเขามา
อื ม อ๋อ จะเป็น feel ประมาณนี้ไหมคะคุณ ลืมแล้วคุณณัฐพงษ์เนาะ
ครับ
ใช่ไหมคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองผมคือใครครับ
คือใคร
พอจะทราบไหมครับ
อ่ะตั้งจิตนะคะนึกถึงคุณณัฐพงษ์นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณณัฐพงษ์ ถามว่าคือใครอะไรยังไง
อืม
ไพ่บุญกุศลก็ออกมาเลยนะ ไพ่เกี่ยวกับเรื่องของบุญกุศลนะคะแล้วก็ลูกแก้วตรงนี้เป็นลูกแก้วของเทวีจูโน่นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองคุณเนี่ยอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศหญิงหรือจะเป็นเทพอะไรต่างๆที่เป็นเพศหญิงนะคะแต่ว่าคุณก็มีเป็นเหมือนกับเป็นลูกศิษย์วัดมาก่อนด้วยอ่ะเป็น
ครับ
อืม
พลังงานคุณมีอะไรผูกพันกับคุณอยู่จังหวัดอะไรนะนนทบุรีใช่ไหม
ครับอยู่อำเภอไทรน้อยครับ
คุณลองไปอยุธยาสิอาจารย์มีความรู้สึกว่าคุณจะต้องไปสักการะอะไรบางอย่างที่อยุธยาเหมือนกับมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างอยู่ที่นั่นอาจารย์แพทเนี่ย
อืม
ทำไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยนะคะ
อืม
ครับ
มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวเรื่องของเมืองเก่า
อืม
เมืองเก่าคุณเคยช่วงนี้ก่อนหน้าที่คุณจะเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้คุณเคยไปสถานที่ที่โบราณเก่าๆอะไรมาก่อนหรือเปล่า ถามก่อน
ครับ ก็เคยไปอะครับอยุธยาอย่างที่ว่าครับ
นะคะนั่นแหละค่ะคุณอะไปสถานที่โบราณไปสถานที่เก่าๆแล้วมันมีจิตวิญญาณมันตามคุณกลับมาด้วย
อืม
<laughs> นะคะเนี่ยเขาบอกว่านะคะเนี่ยมันมีอะไรที่ผูกพันเกี่ยวกับเรื่องของเก่าอยุธยาหรืออะไรต่างๆนานานะคะทีนี้ถ้าถามว่าเรื่องของเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคุณมีทั้งเทพที่เป็นเพศหญิงและมีทั้งพระหรือว่าเป็นเหมือนกับลูกศิษย์วัดอ่ะประมาณนี้นะคะคุณลองไปสักการะนะคะหลวงพ่อโตที่อยุธยาดูด้วยขอพลังบุญขอบารมีท่านให้ท่านปกปักรักษาและคุ้มครองคุณนะคะ
ครับขอถามเรื่องครับโชคลาภพอจะมีไหมครับงวด
จากตรงนี้
ที่จะถึงเนี้ยครับ
ค่ะงวดที่จะถึงนี้นะคะโชคลาภของคุณพอจะมีหรือไม่คุณณัฐพงษ์นะ
ครับ
พอจะมีนะคะลูกแก้วของโอเชียนัทขึ้นมานะคะขอดูไพ่ก่อนโอ้ ติดไพ่เสียมา1ใบนะคะถ้าติดไพ่เสียมา1ใบอาจารย์จะบอกว่านะโชคลาภของคุณได้จากสิ่งที่เรียกได้ว่าได้จากอายุคนตายได้จากตัวเลขอะไรต่างๆเกี่ยวกับงานศพนะคะเลขฝาโลงหรืออะไรต่างๆนานาคุณลองเสี่ยงโชคดูนะคะมีแนวโน้มที่คุณจะได้โชคนั้นแต่ว่าคุณอาจจะต้องไปทำบุญให้กับ
ครับ
จิตวิญญาณที่ติดตามคุณมาเนี่ยแล้วก็พยายามเอาเขาไป กลับคืนสู่ที่เดิมก่อน
อืม
นะคะแล้ว
อืม
อืม
ก็อาบน้ำมนต์ซะ
อืม
อืมถ้าอาบน้ำมนต์อะหนูว่าน่าจะแบบช่วยได้เยอะเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอะ
อาบน้ำมนต์
เรื่องแบบเนี้ยค่ะหนูก็เคยมีเคยเป็นเหมือนกันอืม
แล้วน้ำมนต์ที่อาจารย์แพทย์แนะนำนะต้องเป็นน้ำมนต์ที่ วัดบางขุนพรหมของสมเด็จโต
อืม อืม
นะคะเพราะเป็นน้ำมนต์จากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ 368 บ่อหรือ65
อืม
บ่อนี่แหละนะคะคุณไปอธิษฐานนะคะไปสวดมนต์ตรงนั้นแล้วก็สวดคาถาชินบัญชรก่อนด้วยขอพลังจากองค์สมเด็จโตพรหมรังสีแล้วคุณก็ไปไหว้หลวงพ่อโตที่อยู่ที่วัดพนัญเชิงด้วยนะคะที่อยุธยาค่ะ
อืม อืม อืม
ขอพลังบุญกับท่านเพื่อปกปักรักษาและคุ้มครองคุณปัดเป่าไปนะคะส่วนเทพเพศหญิงเนี่ยอาจารย์มองว่าน่าจะเป็นเทพอะไรที่ค่อนข้างจะมีความดุดุนิดนึงนะ
อืม
ครับผมขอถามอีกนิดนึงครับ
ค่ะ
ดวงวิญญาณที่มามีอะไรกับผมนี่มีแค่หนึ่งหรือมีมากกว่านั้นผมรู้สึกว่า มันอาจจะมีมากกว่านั้นไหมครับ
อ๋อ มีมากกว่านั้นไหม
ค่ะตั้งจิตนะคะนึกถึงคุณณัฐพงษ์นะ มีมากกว่าค่ะ
อืม
มีมากกว่าค่ะ
มีมากกว่าหนึ่ง
ใช่ค่ะมีมากกว่าหนึ่ง
โอ้โห มีมากกว่าหนึ่ง
อืม
ขนลุกอ่ะ
<laughs> ขนลุกแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณณัฐพงษ์เนี่ยไปแก้อย่างที่อาจารย์บอกเนาะแนะนำอ่ะหนูว่ามันน่าจะช่วยได้เยอะเลยเนาะแล้วก็อาจจะหาย
เขาอาจจะไปในสถานที่เก่าๆแล้วไปเจอกับจิตวิญญาณพวกนี้แล้วมันแบบ
อืม และช่วงนั้นอาจจะจิตอ่อนอยู่ไหมคะอาจารย์เนาะตามมาได้อย่างเงี้ยเนาะอืม
แล้วมันแฝงมาแล้วตามมา
อืม
หรือคุณอาจจะไปละเมิดอะไรเขาบางอย่างเขาถึงตามคุณเข้ามาได้
อื ม อืม
แล้วไม่ได้ตามมาแค่ดวงเดียวด้วย
เนาะหลายอีกนะคะ
นะเพราะฉะนั้น
พอจะทราบไหมครับว่ามีประมาณแค่ไหน
มีประมาณแค่ไหนอยากระบุจำนวนเลยใช่ไหมคะ อ่ะ
แสดงว่าโดนลุมโทรมหรือเปล่า
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวนะคะอยากระบุจำนวนอ่ะโอเคค่ะขออนุญาตนะคะ
นะคะลูกแก้วโอเชียนัสขึ้นมาโอ้ไพ่เดวิลขึ้น
จำนวนเหรอจะ
ประมาณ3เท่าที่อาจารย์เห็น จากเนี้ยประมาณ3
ครับ
อืม 3ค่ะ โอเคค่ะ คุณณัฐพงษ์คะก็ รีบไป
ครับ
<laughs> คือว่าทีมงานบอกว่ารีบไปค่ะคุณณัฐพงษ์ต้องรีบไปแก้เนาะก็คืออาบน้ำมนต์อย่างที่อาจารย์บอกก็ท่องอะไรอย่างนี้เนาะไป
ใช่ค่ะน้ำมนต์ก็ขอน้ำมนต์จากพลังบุญจากสมเด็จโตบางขุนพรหมนะคะ
ก็ อืม อ่ะ ค่ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าดีขึ้นหรือว่ายังไงก็โทรมาอัปเดตกันได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ได้ ขอบคุณมากครับ
จ้าคุณณัฐพงษ์ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ โอเคแหมคุณณัฐพงษ์นะคะมาทีหนึ่งขนลุกเลยค่ะเพราะว่าปกตินี่เราจะเจอแบบว่าเปิดคำถามมาด้วยเรื่องของโชคลาภแต่คุณณัฐพงษ์เปิดมาด้วย
ขนลุกกันหมด ค่ะ
เอ๊ะผมอยากจะทราบว่าที่ผมรู้สึกว่ามีอะไร
เนี่ย
มาแบบว่าอยู่กับผมเนี่ยคืออะไรโอ้ไอเราก็ขนลุกแหมมีสายเข้ามาอีกแล้วโอ้ตอนนี้อ่ะรับค่ะ
ใช่นะคะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ เอ้าอ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะได้อยู่ได้อยู่ชื่อคุณอะไรคะ
ใสค่ะ
คุณใสนะคะคุณใสเดี๋ยวคุณใสได้หนึ่งคำถามนะคะพอดีแหมหนูก็เพลินเลยลืมดูเวลาอ่ะเดี๋ยวคุณใสคุยกับอาจารย์ได้เลยค่ะ
ค่ะขอวันเดือนปีเกิดเลยค่ะคุณสายและคำถามที่อยากรู้ค่ะ
ค่ะ
ด่วนๆค่ะคุณสาย
วันเดือนปีเกิด
ค่ะ
ปิดเสียงจากทีวีได้ไหมคะตอนนี้
จำ วันเกิดไม่ได้ค่ะ
อ้าว
ไม่เป็นไรค่ะคุณสายขอคำถามที่คุณอยากรู้เลยค่ะ
ได้ แต่พศ 2496
ค่ะคำถามที่อยากรู้เลยค่ะ
เรียนรู้โชคลาภค่ะ
ค่ะนะคะเมื่อกี้อาจารย์นึกในใจแล้วขึ้นสายลงท้าย788น่าจะเรื่องโชคลาภ
อืม อืม อืม
มา ดูซิคุณสายนะคะโชคลาภมีไหมในช่วงเดือนนี้นะคะคุณสายนะ
ค่ะ
ไม่มีค่ะนะคะลูกแก้วของ
อืม
ไซเรนขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมไพ่ออกมาแบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นโชคลาภไม่สดใสสักเท่าไหร่คุณใสไม่ต้องเป็นต้องเสี่ยงเลยงวดนี้ไม่ถูกนะคะ นะคะไพ่มันออกมาเป็นแบบนี้เลยแฮงแมนนะคะ
อ่ะ
ค่ะขอบคุณ
ค่ะ
โอเคค่ะ
นะคะคุณสายค่ะ
คุณสายขอบคุณนะคะเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้เนาะมาเจอกันใหม่นะคะพอดีวันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ ไอเราก็เพลินเลยนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็พอเป็นสายเข้ามาเราก็ปุ๊บเลื่อนรับเลยนะคะแหมไม่รู้ว่าเวลาไม่พอเดี๋ยวให้อาจารย์ฝากช่องทางการติดตามสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ถ้าเกิดสำหรับใครนะคะที่ดูดวงไม่ทันแล้วอยากที่จะดูดวงต่อซึ่งอาจจะมีค่าบูชาครูต่างหากสามารถติดตามอาจารย์แพทได้นะคะใน LINE นะคะก็คือ LINE ก็ให้พิมพ์ ID ว่าอาจารย์แพทเลย AJARNPATT นะคะส่วนใน Facebook ค่ะก็พิมพ์คำว่าอาจารย์แพทที่สะกดด้วยทอทงนะคะไม่ใช่ทอทหารนะคะลูกแก้วเทพเจ้าอัยคุปค่ะและสำหรับเบอร์โทรศัพท์นะคะ 0951563256 ค่ะ
โอเคค่ะใครที่อยากจะดูเจาะลึกนะคะส่วนตัวก็ตามที่เราขึ้นหน้าจอเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะก็คือสามารถติดต่อไปที่อาจารย์แพทย์ได้เลยโดยตรงนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาของเราแล้วนะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์แพทย์ด้วยนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าลืมนะคะฝากรายการสารพันศาสตร์ของเราด้วยนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะเวลาบ่าย 2ถึงบ่าย 3 โมงนะคะทางช่อง PSI 76 นะคะแล้วก็ฝากติดตามนะคะทางแฟนเพจ Facebook และ YouTube V6 TV นะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ